เรียนอาจารย์ประจำวิชาและผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาพูดประวัติของนักคณิตศาสตร์ ชื่อโยฮัน คาร์ล ฟรีดริช เกาส์ โยฮัน คาร์ล ฟรีดริช เกาส์คือใคร มีผลงานสำคัญอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องราวความเป็นมาของโยฮัน คาร์ล ฟรีดริช เกาส์หรือฟรีดริช เกาส์ฟรีดริช เกาส์คริสตศักราชตั้งแต่เกิดถึงคริสตศักราชเสียชีวิตคือคริสตศักราช 1777 ถึงคริสตศักราช 1855 เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมัน เจ้าของฉายา เจ้าชายแห่งคณิตศาสตร์ เป็นหนึ่งในตำนานนักคณิตศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เนื่องจากอุทิศผลงานในทุกๆด้านของคณิตศาสตร์ในยุคของเขา เกาส์ผู้ที่มีผลงานโดดเด่นในหลากหลายสาขา ได้แก่ทฤษฎีจำนวน พีชคณิต thiti คณิตวิเคราะห์ เรขาคณิต ทฤษฎีเมตริก ยีออเดซี ธรณีฟิสิกส์ กลศาสตร์ ไฟฟ้าสถิต และดาราศาสตร์ค่ะ เกาส์เป็นอัจฉริยะบุคคลระดับเดียวกับไอน์สไตน์ ไม่ว่าเขาจะจับเรื่องใด ก็จะพบความรู้ที่สำคัญ และพบวิธีคำนวณใหม่ ซึ่งเป็นรากฐานของวิชานั้นอยู่เสมอ นักคณิตศาสตร์รุ่นหลัง ต่างก็ยอมรับว่ามีเกาส์อยู่ในทุกที่ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ค่ะ เรื่องย่อของเกาส์นะคะ นักประวัติคณิตศาสตร์หลายท่านกล่าวว่า ปรมาจารย์ทางคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสามท่าน โดยไม่สามารถจัดได้ว่าท่านใดยิ่งใหญ่กว่ากัน ได้แก่ อาร์คิมิดีส ประมาณ 287 ถึง 212 ปีก่อนคริสตศักราช ไอแซค นิวตัน คริสตศักราช 1642 ถึง 1727 และเกาส์ คริสตศักราช 1777 ถึง 1855 เกาส์เกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน คริสตศักราช 1777 ที่เมืองเบราชไวน์ ประเทศเยอรมนี บิดาเป็นชาวสวนและช่างปูน ซึ่งไม่มีทั้งความสามารถและความพอใจที่จะพัฒนาความสามารถทางคณิตศาสตร์ของบุตร แต่มารดาถึงแม้จะด้อยการศึกษาเช่นกัน ก็ให้กำลังใจบุตรในการศึกษาค้นคว้า และชื่นชมกับผลงานของบุตรตลอดชีวิต เกาส์แสดงความเป็นอิสระทางคณิตศาสตร์ตั้งแต่วัยเด็ก วันหนึ่งเกาส์อายุได้ 3 ขวบ ขณะที่บิดาคิดค่าแรงของคนงาน การควบคุมของท่าน โดยไม่ได้สังเกตว่าเกาส์ได้ติดตามการคิดค่าแรงของท่านด้วยความสนใจ เมื่อเสร็จการคิดค่าแรง บิดาต้องตกใจที่บุตรเอ่ยขึ้นว่า พ่อคิดเลขผิด ค่าแรงควรเป็น เมื่อบิดาได้ตรวจสอบการคิดเลข ก็พบว่าเกาส์บอกคำตอบที่ถูกต้องแก่เขาค่ะ
ค่ะ และเมื่อเกาส์อายุ 7 ขวบนะคะ เขาก็ได้สร้างความประหลาดใจให้แก่คุณครูที่โรงเรียนเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อเขานะคะใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการตอบโจทย์การบวกเลขตั้งแต่ 1 ถึง 100 ในห้องเรียนนะคะ จนคุณครูตกตะลึง และยิ่งเมื่อทราบวิธีคิดแล้วนะคะ ก็ยิ่งทำให้คุณครูนะคะทึ่งมากเข้าไปอีกค่ะสำหรับเด็กชั้นประถมศึกษานะคะ การบวกเลขตั้งแต่ 1 ถึง 100 นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากพอสมควร แล้วก็ใช้เวลานานมากจนทำให้ไม่อยากจะทำเลยล่ะค่ะ แต่เกาส์เองนะคะก็ได้บอกกับคุณครูว่าเขาใช้วิธีคิดโดยการใช้วิธีจับคู่ตัวเลขนะคะ ตัวแรกสุดก็คือเลข 1 จับคู่กับตัวสุดท้ายสุดก็คือ 100 นะคะ แล้วก็นำมาบวกกันจะได้เท่ากับ 101 คู่ถัดไปนะคะก็คือ 2 มาบวกกับ 99 ก็จะได้เท่ากับ 101 เช่นเดียวกัน แล้วก็จับคู่ต่อไปแบบนี้นะคะ จนครบจะได้ทั้งหมด 50 จำนวนค่ะ คำตอบนะคะก็จึงจะเท่ากับนำ 101 นะคะ ไปบวกกัน 50 ตัว หรือเท่ากับ 101 คูณ 50 จะได้เท่ากับ 5,050 ซึ่งเขานะคะใช้เวลาคิดเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองค่ะ
ตอนอายุ 21 ปีนะคะ เกาส์คิดค้นทฤษฎีจำนวน อายุ 23 ปี คิดค้นวิธีการคำนวณที่เรียกว่าวิธีกำลังสองน้อยที่สุดค่ะ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของทฤษฎีการประมาณค่าที่เรายังใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือนำไปใช้คำนวณวิธีวงโคจรดาวเคราะห์น้อยซีรี จากข้อมูลที่เรามีเพียงน้อยนิด เกาส์ยังมีผลงานอีกมากมายในหลากหลายสาขาวิชา เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นนักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับจากยุคโบราณค่ะ
ผลงานเด่นของฟรีดริช เกาส์นะคะ 1. คิดค้นทฤษฎีจำนวนสมัยใหม่ 2. เป็นผู้แรกที่สามารถพิสูจน์ทฤษฎีบทมูลฐานของพีชคณิต ซึ่งเป็นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของเขา 3. คิดค้นวิธีกำลังสองที่น้อยที่สุด 4. พัฒนาเรขาคณิตนอกระบบยูคลิด 5. ค้นพบทฤษฎีของฟังก์ชันเชิงวงรี
ค่ะ และสำหรับในภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพของธนบัตรนะคะ โดยธนบัตรนี้เกิดขึ้นจากการที่รัฐบาลของประเทศเยอรมนีนะคะ ได้ให้เกียรติในการพิมพ์รูปของเกาส์ลงบนแบงค์ 10 ดอยส์มาร์กนะคะ ในปีพ.ศ. 2536 หรือในคริสตศักราช 1993 นั่นเองค่ะ และในช่วงนี้เองนะคะ เกาส์นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากดุกส์ หรือผู้ปกครองเมืองบรันสวิกมาโดยตลอดค่ะ แต่เกาส์เองนะคะก็โดยส่วนตัวของเกาส์นะคะ เขาคิดว่างานทางด้านคณิตศาสตร์นี้นะคะ ยังไม่ได้รับการสนับสนุนในระยะยาวมากพอ แล้วก็ยังไม่เป็นงานที่มั่นคงมากพอนะคะ เขาเองนะคะจึงตัดสินใจในการรับตำแหน่งศาสตราจารย์ทางดาราศาสตร์ และก็เป็นหัวหน้าหอสังเกตการดาราศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยเกตติงเกนนั่นเองค่ะ
ค่ะ มาฟังสูตรเด็ดของฟรีดริชเกาส์กันเลยนะคะ โดยสูตรเด็ดของฟรีดริชเกาส์ก็คือ S เท่ากับ n วงเล็บ n บวก 1 หารด้วย 2 เป็นสูตรที่ใช้คำนวณผลบวกจำนวนนับ n เช่น 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 บวกจุดจุดจุดบวก 98 บวก 99 บวก 100 เท่ากับ 100 วงเล็บ 100 บวก 1 หารด้วย 2 จะได้เท่ากับ 5,050 นั่นเองค่ะ ซึ่งมาจากเทคนิคที่เขาใช้ตอบคำถามครูในชั้นเรียนจนทำให้คุณครูอึ้งกันไปเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงสุดท้ายของชีวิตของเขานะคะ ตัวเกาเองนะคะ แม้จะไม่ค่อยชอบในด้านการสอนหนังสือสักเท่าไหร่นะคะ แต่ลูกศิษย์ของเขาหลายคน เช่น ริชาร์ด เดเดคีน และแบร์นฮาร์ด รีมันน์นะคะ ก็สามารถเป็นนักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ โดยเกาส์นะคะก็ได้เสียชีวิตลงที่เมืองเกตติงเกนในฮันโนเวอร์นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็คือประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ และศพของเขาเองนะคะก็ได้ถูกฝังไว้ที่สุสาน โดยมีเหล่าลูกศิษย์เอกของเขานะคะ เช่น เดเดคีน เป็นผู้แบกโลงศพของเกาส์นั่นเองค่ะ และหลังจากที่เขาเสียชีวิตได้ไม่นานนะคะ สมองของเขาเองนะคะ ก็ได้ถูกผ่าออกมา และนำไปแช่ไว้ในแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อได้ให้อนุชนคนรุ่นหลังนะคะ ได้วิเคราะห์ ถึงที่มาของการเป็นนักอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์ของเขานั่นเองค่ะ ดังกับที่เคยวิเคราะห์สมองของไอน์สไตน์นั่นเองค่ะ และจากผลการวิเคราะห์สมองของเกาส์นะคะ ก็ทำให้รู้ว่าไม่พบความผิดปกติใดๆ และก็ไม่พบความแตกต่างใดๆจากสมองของคนปกติทั่วไปนะคะ ซึ่งแตกต่างจากสมองของไอน์สไตน์อย่างมาก จากคณะวิจัยนะคะ ทาง ประเทศแคนาดาได้รายงานในวารสาร The Lancet ในปีพ.ศ. 2542 นะคะ ไว้ว่าการที่รูปทรงสมองของไอน์สไตน์เนี่ยนะคะ ไม่เหมือนสมองของชาวบ้านปกติทั่วไปนะคะ ในส่วนนี้นะคะจึงทำให้ไอน์สไตน์นะคะ เห็นแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่คนธรรมดาไม่สามารถคิดได้นั่นเองค่ะ จึงเป็นไปได้ว่านะคะ สมองของนักคณิตศาสตร์ที่มีความเป็นอัจฉริยะถึงขั้นนั้นแล้วนะคะ ก็ จะถูกหล่อเลี้ยงด้วยฮอร์โมนที่มีความพิเศษซึ่งแตกต่างจากฮอร์โมนของคนปกติทั่วไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ใน ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ